สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะเมื่อนี้ก็ นำเสนอหุ้นสามรัฐเนาะแนวทางให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ๊ะเป็นของวันที่ ยี่สิบ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮาก็มาเบิ่งแนวทางนะจ๊ะก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง รับชมอย่างมีสติ เราก็มาเบิ่ง แนวทางกันเลยเนาะจ๊ะเนาะแนวทางวันที่ ยี่สิบ เดือนแปดเนาะ วันที่สิบเก้ากับบ่เขาเนาะจะหลุดเนาะหลุดไปครับว่าตามตัวของวันที่ยี่สิบนะจ๊ะวันที่ยี่สิบ อังกฤษ เด่นสองศูนย์ รูดวิ่ง ตัวเจาะก็จะมีสองศูนย์ สองสอง สองหก สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ส่วนตัวเน้น สองสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สองหก เยอรมัน ให้เด่นที่สี่กับเจ็ด รูดวิ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ส่วนตัวเน้น สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง รัสเซีย รัสเซียให้เด่นเก้ากับหกรูดวิ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปดส่วนตัวเน้น เก้าหนึ่ง หกสาม เก้าหก เก้าห้า ส่วนเลขกำลังวัน หนึ่ง แปดห้าเก้า ถ้ามักถ้าชอบก็ตามเนาะจ้าถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะจ้าเนาะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า จดไว้แคปไว้เนาะจ้าถ้ามักเนาะถ้าบ่มักที่แอดเน้นให้จับคู่ให้ก็ลองพิจารณาในตารางวันเนาะจ้าตัวเด่นที่แอดให้ไปก็สามารถจับกับตารางวันได้เนาะหรือว่าในตารางวันจะนำไปรูดไปวิ่งเนาะจ้าได้ทั้งสามประเทศทั้งอังกฤษเยอรมันรัสเซียเลยเนาะจ้าเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้จ้าก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ